ชิงถ้วยพระราชทานที่แรก
ครับ
ดูที่ว่าหงฟ้ามหาราช บ้านดงแดง แม่บัวทองบ้านด่าน ตำบลเดียวกันนะครับตำบลด่าน อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ
ไปมีพี่มีน้องเหมือนโลดลงสนามไปแล้วตำบลเดียวกัน
ใช่ แต่เวลากลับบ้านก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
เวลากลับบ้านกลับด้วยกันลงสนามไปไม่มีพี่มีน้องไม่ต้องมองตากันนะครับถ้ามองตาไม่เห็นเส้นชัยมีโอกาส
ครับ ลงพายแล้วพายไปด้านหน้าอย่างเดียวอย่าเหลียวหลังมามองใคร
โอ้ย ผักตบอยู่มันกับแกล้งกันเลย ดูสิไหลมาเป็นแพใหญ่เลย ก่อนที่ผักตบผืนใหญ่จะลงมา
ครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพ เห็นชายผมสีแดงแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวสีส้มไหมฮะเห็นครับนั่นก็คือผู้ใหญ่วิวทัพสวยครับผู้จัดการเรือแม่บัวทองครับฝากดูแลท่านด้วยนะครับเพราะว่าปกติท่าน ก็ความดันขึ้นอยู่แล้ว ท่านจะความระวังนะครับช่วยดึงแขนท่านไว้ด้วย เพราะว่าพี่น้องชาวบ้านด่าน โดยเฉพาะตำบลบ้านด่านทั้งตำบลบอกว่า ถ้าผู้ใหญ่วิวทำไม่สำเร็จขาดครึ่งแน่
อะไรครับ
ทรงผม
ท่านทองวันอาจศรีนะครับผู้จัดการเรือ และบอกว่าให้นั่งห่างๆท่านผู้ใหญ่ดีด้วยนะครับอย่าใกล้กัน
ครับบอกก็ได้ครับเรือคู่นี้ถูกวางเครื่องมาจากอุบลด้วยกันทั้งคู่ นะฮะ โดยเฉพาะนายหัวเรือที่นั่ง แม่บัวทองนั้นก็คือโค้ชนัทจากจังหวัดอุบล ส่วนหงฟ้ามหาราชก็คือโค้ชบอยจากจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้เป็นเรือมันแน่นอนนะครับคู่นี้สมกับเป็นคู่ชิงชนะเลิศ ประเภทกอชิงถ้วยพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2563 นะครับจับตาดูให้ดี อย่ากระพริบตานะครับจับกี่ตาตาขาว
อะไรนะจ๊ะ
จับกี่ตา
จับ ทุกตาเลยครับอาจารย์เลย
จับทุกตานะครับ ลุกให้
มา
อีกแล้ว
ครับขอขอบคุณครับอาจารย์สบู่ฮะ ท่านเที่ยงธรรมดีจริงๆครับ ท่านบอกว่าไปดูฟ้าเขาสุดก็ไปคิดถึงมาก ก็เลยมาขอถ่ายรูปด้วยกันเมื่อสักครู่กับบัวโนด ครับ รักใคร่กันเดียวครับเป็นพี่น้องกันในวงการเรือยาว ไม่มีมิตรแท้และ ศัตรูที่ถาวร ครับวัฒนธรรมแห่งสายน้ำไม่มีคำว่าศัตรูมีแต่ความรักความสมานสามัคคี
ฝาขาวครับ
จ๋า
ประกาศไปยังคู่ต่อไปครับสีสไลด์กับเทพปัตตานี ไหลเรือลงมาเลยครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับเดี๋ยวจะมืดมืดแน่นอนนะครับไม่เดี๋ยวจะมืดมืดแล้วนะครับ
ครับ
ไหลมาเลยนะครับรอคิวไว้เลย
เที่ยวกับสายน้ำนะครับเที่ยวสลับล็อกน้ำสีสไลด์กับเจ้าแม่ปัตตานีนะครับ ครับสีสไลด์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับขออนุญาตครับ เจ้าแม่ปัตตานีกำลังไปขอบคุณมากครับ
เอกลักษณ์ของเรือแม่บัวทองนั้นดูง่าย เพราะว่า จะใช้ผ้าแพรที่มัด อยู่กับสุดขนเรือนั้นนั่นก็คือสีม่วง กาบเรือก็สีม่วง
คู่นี้ป๋าขาว
จ๋า
ชิงเงินรางวัล 18,000 บาทและ 16,000 บาทให้เลือกเอานะครับ
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
พร้อมด้วยพระราชทาน
โอ้โห
รถบนสะพานนิ่งแล้ว
ครับพี่น้องชาวบ้านด่านครับ แล้วก็พี่น้องของฝาบ้านไหน
บ้านดงแดงนะครับ
บ้านดงแดงครับ ท่านอย่าละสายตานะครับท่านทำอะไรอยู่
ใจ
หม้อข้าวหม้อแกงก็เก็บขึ้นรถไปก่อนนะ
ครับ ทางจุดปล่อยแจ้งมาว่าต้องรอจังหวะนิดนึงเพราะว่า ผักตกชวามันเยอะเหลือเกิน
ใช่
เดี๋ยวรอให้มันไปก่อน เดี๋ยวกลุ่มต่อไปยิ่งเยอะนะครับ
มันน่าจะติดเชือกนะ
ผักตบก็ประหยัดเวลาเหมือนกันรีบไหลรีบหนี
โอเคไม่เป็นไรพ้นแล้วพ้นแล้ว
ก็
เอาละเตรียมแล้วครับ พ้นแล้วไอ้คอนั้นไม่โดนแน่นอนเพราะเรือต้องไวกว่าผักตบ ผมตามเรือไม่ทันแน่
มาแล้วครับ
ไม่ทันครับ
อยู่ท้ายขนแม่บัวทองน่ะมาเป็นกลุ่มแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรอันนี้เราปล่อยได้นะครับไม่เป็นอุปสรรคและปัญหาใดๆสำหรับอาจารย์สบู่ นะครับสั่งให้ทั้งสองลำ
ลงไทย
โอ้โห
ปีหน้าต้องทำโทษนักพากย์ให้ไปกำจัดผักตบชวาก่อนแข่งขัน10 วันนะครับ
โอ้
ให้ไปเอามีดโต้มีดขอที่บ้านผมนะ
ตับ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 ครับครับ
ดับหมดโลด
ถ้าพูดกันตรงๆครับคุณเร ผักตบชวานี่ที่หลุดมาก็น่าจะหลุดมาจากเขื่อนราษีไศลเนาะ
โอ้ยใช่แล้ว
เพราะว่าได้เปิดประตูระบายน้ำ
7 ประตูเลยนะครับ
ฮะ
7 ประตูใหญ่เลยฮะ
อ๋อ
ไม่งั้นผักตกไม่รอดออกมาถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ แม่เสียงปี่หวานๆครับ เป็นการเปิดเทปเอานะครับวันนี้เพราะว่าเล่นสด เราไม่มีเงินจ้างมาเล่นสด <laughs> แต่ก็ เป็นการ ตีไหว้ครูแบบเพราะมากครับ ฟังแล้วน้ำตาจะไหลครับหมวดโลด
แต่ถึงบอกว่า กีฬาไทยๆคู่กับคนไทย ประเพณีวัฒนธรรมที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้
ใช่ แม่คิดถึงตอนเด็กๆสมัยต่อยมวยเมื่อครั้งนั้น
นี่แหละครับปี
พักต่อยมวย
ไหว้ครูก็เรียกไหว้ครู
ผมเป็นพี่เลี้ยงให้
ครับผมเป็นนักมวยเก่านะครับครูเร
เหรอผมเป็นพี่เลี้ยงเก่า
ก็อยู่ด้วยกันได้ ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่เนาะ
ครับผม
ครับต่อยไปต่อยมาก็เป็นนักพากย์เฉย งงกับชีวิตเนี่ย
คู่ชิงชนะเลิศนะครับ 18,000 กับ 16,000 แหมแย่งกันเอาแบบ กระพริบตาไม่ ได้เลย
ครับพี่น้องที่
มาเลยจ้า
ออกมาเลยครับพี่น้องชาวอำเภอราษีไศลครับกรรมการสมัครลงน้ำไล่เรือออกมาคู่นี้บอกว่าเป็นคู่ไม่เป็นคู่เอกสำหรับวันนี้กับการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานครับมาดูเรือในเมื่อเรือมันหัวเรือยกเจ๊ยกเจ๊มาดูว่าปีนี้ใครจะเป็นแชมป์ในเมื่อแชมป์เก่าแม่บัวทองเรือไม่ธรรมดาจากบ้านแดนตะบนด่านวิวน้ำสวยนำมาจนกับหงฟ้ามหาราชเรือไม่ธรรมดาจากบ้านโรงแรมของวันอาสาลีลำสีมาดูเรือในเมื่อเรือตึกแห่งศักดิ์ศรีตะบนด่านไม่มีใครยอมใครนะครับโอ้ปีนี้เรือบ้านด่านเรือตะบนด่านมาแรงก็เลยก็มาคนตามต่างคนตามปีต่างคนตามทีต่างคนตามผายนะหงฟ้ามหาราชบอกว่าปีนี้เป็นสาวใหม่นะมาดูกันแล้วครับเอาเลยเริ่มปักหัวตัวเอาแล้วครับแม่บัวทองหนีไม่ออกแล้ว
ไม่ออกเอาแล้วไว้หงฟ้ามหาราชโอ้ย กอดคอแบบหมวดรถบอกว่าเอาเลยแม่บัวทองแม่บัวทองแม่บัวทองจะแกะออกหรือไม่หงฟ้ามหาราชตัดคุกแล้ว
ว่าแล้วหงฟ้ามหาราชว่าเริ่มไล่นกขอเริ่มไล่นกขอแต่ดูว่าผ่านว่าแล้วเริ่มไล่นกขอว่าแล้วแม่บัวทองสองว่าเริ่มกระชับกระชากมาแต่ดูไปดูมาได้ขายเริ่มเปิดเจ็บประจันบานขึ้นมาว่าแล้วดูไปดูมาแม่บัวทองสองไม่ธรรมดาทีแล้ววันนี้ว่าแล้วหงฟ้ามหาราชว่าเริ่มกลางปีเริ่มกลางปีออกมาเริ่มสับมาสับแตกแตกกันเริ่มสับเป็นหมูกับเขาเลยทีเดียวว่าแล้วลงเรือดูคู่โตดูเขียวแก้วดูน้อยที่เราดูเขียวว่าแล้วหงฟ้ามหาราชเริ่มไล่นก
โอ้
นี่ครับ พี่น้อง โอ้ย ไม่จะเลี้ยงไม่โตนะครับโอ้โหใจจะขาดผมบอกแล้วอะไรที่มันเสียวอะไรที่มันจะขาดใจมันไม่
ใจ จะขาด ไม่เข้ามาแบบนี้นะครับ
นิดเดียว ครับเดี๋ยวรอ replay ครับ
ต้องลืมถือไม่ต่ำกว่า10 รอบ
ให้คณะกรรมการปลายสนามแจ้งมานะครับ
เป็นเที่ยวแรกนะครับยังมีเที่ยวที่สองอยู่นะครับคู่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคู่ชิง ถ้วยพระราชทานนะครับ พี่น้องยังนิ่งอยู่นะครับยังนิ่งอยู่ ครับคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป เข้าเทียบทูตด่วน
ช้าช้าช้าอีกนิดนึงอีก เฮ้ยถอยถอยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ได้แล้วได้แล้ว นิดเดียวครับนิดเดียว
ครับ ผลการตัดสินคู่นี้ 44 ตามตารางการแข่งขันครับใน รอบชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานเที่ยวแรกระหว่างร่องน้ำแดงแม่บัวทอง2กับร่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราช กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าหยิบปากกาด้ามละ500,000นะครับโอ้โหออกมาจากกระเป๋ากดลงที่ร่องน้ำ แดงร่องน้ำแดง แดง
แดงครับแม่บัวทองชนะครับแม่บัวทอง2เป็นชนะในเที่ยวแรกชนิด
เดียว ยอดครับขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีม
เดียวเท่ากับรูหลอดหลวงนี่แหละ
ครับก็ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบนะครับเราจะได้โยงคู่สลับร่องน้ำอีกสองคู่นะครับก็คือทีมที่3ประเภทขอ ร่องน้ำแดงจะเป็นเจ้าแม่ปัตตานี ร่องน้ำน้ำเงินจะเป็นเจ้าแม่เป็นสีสไล นะครับคู่นี้นะครับ ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าสีสไลนั้นขึ้นไปแล้วคู่ต่อไปก็จะเป็นเที่ยวหงฟ้ามหาราชกับแม่บัวทองนะครับ ที่จะต้องไปกลับสายน้ำนะครับส่วน ทองพ่อบุรีกับคำแสนนั้นจบไปแล้ว ไม่ขอไปนะครับเจ้า